เราไปลง www.ns.com เฮา
แม่นบ่ทองสา แม่นบ่บักควย รู้จักพ่อเฒ่ากูบ่ สมัยสิเนหามันตายไปอะ ฮะ รู้จักดงสารคามบ่ เอารูปเมียมาก้มกราบตีนย่า 12 สิงหา ควยเอ้ย ราชวงศ์จักรีหัวควย มีปัญหาปะ เอาทองสา เออ แต่ว่ารู้จักพ่อเฒ่ากูนี่ รู้จักดงสารคาม แต่ว่าคุยกันเรื่องของสำนักพระราชวัง เอาทองสา ไม่ได้ว่าเอื้ออาทรสกลนคร เปิดร้านค้า ร้องเรียนเรื่องนั้นเรื่องนี้ดีๆ ได้กี่ ฮะ เห็นหน้ากูวะ ฮะ มึงอยากเห็นหน้ากูวะทองสา มึงนักข่าวไง ฮะ มึงอย่ากวนตีนกูนะ เข้าใจไหมล่ะ เฮ้ย เข้าใจไหมล่ะ ฮะ เอาดีๆ นะทองสาเอ้ย เข้าใจไหมล่ะ ฮะ แกก็ยังเห็นชื่อลงอยู่แน่ บ่เลิกบ่แล้วเทื่ออยู่ เข้าใจไหมทองสา เออ บักทองสา นักข่าวสกลนคร มึงเข้าใจไหม มึงอยากออกข่าววะ ฮะ กูไล่มันนี่ ฮะ มึงอย่าวะ มึงรู้จักบักสมัยชินเนนหาตายไปแล้ว บักสมัยชินเนนหาเป็นลูกน้องบัก ส.ส. ทวีวัฒน์ ฤทธิ์ชัย บัก ส.ส. ทวี มึงมาทวิต ทวิตอยู่นี่ บัก ส.ส. ทวีวัฒน์ ฤทธิ์ชัย รู้จักบักสุรพล ธนิกุล บักสุรพล ธนิกุลมาในงานแต่งกูนี่ สุมคุย กูเรียนจบ ม.ท. มา เห็นไหม จบบ่จบผิดแม่งบ่ คุย มันแล้วมันคุยคนอื่นนี่แหละ เห็นไหม อีกรอบบ่ล่ะ ฮะ อีกรอบมา ฮะ เห็นคนทุกข์คนยากบ่อยากเอา ฮะ ลองมา โคตรแม่งเลย คุย
เบิ่งเอาไว้โลด เข้าใจไหม หน้ากูนี่แหละ เข้าใจไหม ไหนมีปัญหากู มีปัญหาบ่ดงสารคาม เข้าใจไหม
คุยเอ้ย
มาสี่แม่ ราชวงศ์จักรีหัวคุย มีปัญหาปะ ประพจน์ ประภัส ฮะ เสี่ยวราชวงศ์จักรีหัวคุย ฮอดมึงนะอีหน่อยดำ จุฑารัตน์ ฤทธิ์ฤาชัย อีคุย